โอเคเอาละครับทุกท่านครับ อย่างที่ผมบอกนะครับว่าเป็นโอกาสที่คุณผู้ชมทั่วโลก เราจะได้ร่วมชมพร้อมกันนะครับ 28 ธันวาคมนะฮะวันแรกนะครับในการสตรีมมิ่งที่ Prime Video นะครับ แล้วเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับทุกท่านเชิญได้เลยที่โรงภาพยนตร์สยามภาวลัยชั้น 6 นะครับ ชั้น 6 นะครับโรงภาพยนตร์สยามภาวลัยที่เราจะได้
ค่ะเป็นไงคะโปรเจกต์นี้มันจะได้สู่สายตาคนทั่วโลกแล้วความรู้สึกวันนี้เป็นไงบ้างคะ พี่ซันก่อนเลยพี่ซันอยากพูดมาก
อ้าว ครับ ดีใจครับผมแล้วก็ไปผจญภัยกันมาแล้วก็มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการผจญภัยที่สนุกสนานครับอยากให้ทุกคนได้ดูกันในช่วงเทศกาลแห่งความสุขนี้นะครับ
ค่ะให้พูดแบบแง้มๆพี่บอกว่าทีเด็ดมันอยู่ตรงไหนคะเรื่องนี้
ทีเด็ดมันอยู่ตรงไหนผมว่ามันด้วยความเป็นหนังผจญภัยอ่ะผสม romantic comedy นะครับผมบวกกับนักแสดงชุดนี้ด้วยอย่างเงี้ยผมว่าก็น่าจะสนุก
ค่ะ
บันเทิงครับผม
เห็นเรื่องนี้พากันขนทัพไปเล่นที่เมืองจีนเลยเป็นไงบ้างฮะบรรยากาศที่นั่น
ใช่ครับอยู่ โอ้อยู่กันเป็นเดือนนะครับก็ไปอยู่ด้วยกันหมดกับทีมงานด้วยก็สนุกดีก็มีลำบากคือตอนถ่ายมันก็มีคือด้วยชีวิตความเป็นอยู่เรากับเขามันต่างกันอ่ะ
ครับ
คือด้วยอาหารด้วยอะไรอย่างเงี้ยมัน ก็มีความยากนิดนึงแต่ว่าพอกลับมาพอไปนึกถึงมันก็สนุกดีครับผม
มัจฉาเรื่องแรกของหนูเลยเนาะ
ค่ะ
ภาพยนตร์เรื่องแรก
โดนรับน้องยังไงไหมคะ
<laughs> ไม่ค่ะทุกคนน่ารักมากค่ะพี่ๆทุกคนแบบ welcoming มาก แล้วก็ไปอยู่ด้วยกันแบบ1 เดือนนะคะ ก็รู้สึกว่าไปผจญภัยจริงๆค่ะ ไม่ใช่แค่ในหนังค่ะ แต่ว่าสนุกมากๆค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นค่ะ ยังไม่ได้ดูเลยอยากดูมาก
ครับ
<laughs> แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบค่ะ
ค่ะพี่เผือก
ฉาพูดทุกครั้งเลยว่าแบบอยากดูอยากดู
ว่าอยากดูค่ะอยากดูมาก
เผือกดูแลน้องดีไหมคะหรือไง
จ๋า คือได้ถามมัจฉาคำนี้เหมือนกันว่าเล่นหนังเรื่องแรกเป็นยังไงมั่งลูก มัจฉาบอกว่ามัจฉามาอยู่ในกองเนี่ยมัจฉาเป็นคนง่ายไปเลยฮะเพราะว่ามันเยอะไม่ได้ฮะมันไม่มีอะไรให้เยอะฮะไปตรงนั้นมันมีอะไรกินก็ต้องกิน
ค่ะ
มีอะไรดื่มก็ต้องดื่มอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เหมือนกับเราไปผจญภัยนอกจอกันซะด้วยแหละครับอันนั้นน่ะผมว่ามันกว่าในเรื่องอีกมั้งบางอย่าง
มันไหมคะ
เอาอีกไหมล่ะภาค 2
มันมากค่ะเอาไหมคะพี่บอกไหมไปไหนดี
ไปพี่ไปอยู่แล้วพี่
ไปไหนคะอยากไปไหน
<laughs> ไปอยู่แล้ว
ได้หมดทุกประเทศนะฮะจีนอีกก็ได้เพราะว่าลูกกำลังโตเลยใช่ใช่ไปที่ไหนก็ได้ฮะ
แต่ลูกมัจฉาในหนังจะไม่เหมือนกับที่หนูเป็นแบบตัวปลอมเป็นศิลปิน่เนาะ
ใช
ใช่ค่ะจะ opposite เลยค่ะ จะคนละอย่างเลยค่ะ เพราะว่าในหนังจอยจะเป็นคนง่ายๆค่ะ มีแบบความ nerdy นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะโกโก้ ซึ่งที่จริงตัวจริงค่ะก็เป็นอย่างนั้นแหละค่ะ แต่ว่าแค่เวลาเป็นศิลปินค่ะต้องแต่งตัวหรือเปล่า ใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็รู้สึกสนุกมากแล้วก็สบาย เพราะว่าเหมือนตอนที่เราถ่ายรู้สึกว่าค่ะไม่ต้องกังวลเรื่องสวยไม่ต้องอะไรเลยแค่แบบ enjoy แบบ ชิลมากค่ะ
ก็ห สวยอยู่แล้วอะลูกเนาะ
เราไปยืนคุยกันสองคนตรงนี้
เมา
ชื่นชอบกันอยู่สองคน
อ่ะค่ะทางฝั่งโน้นล่ะค่ะ
ครับผม
แบบ
ครับ ก็เรื่องนี้สนุกมากครับ
ค่ะ
ครับก็
แค่นี้
จัดแค่นี้พอแล้วไปดูข้างในดีกว่า
อ๋อจริงๆมีพี่เต๋าสมชายอีกคนใช่ไหม
สนุกแน่นอนครับ
ใช่
ฮะเป็นยังไงบ้างฮะกับพี่เต๋าการร่วมงานของเขา
ใช่ครับผม
ค่ะ
เขาเป็นลูกพี่ของคุณเบือกครับ
ลองไป
ใช่ในเรื่อง
ใช่ครับผม
แล้วก็นอกเรื่องด้วยก็เป็นลูกพี่ผมด้วย
เออ
ใช่
ไปไหนไปกันเพราะว่าเราเวลาเข้าซีนก็จะเข้าพร้อมกันนะก็ พี่เต๋าเขาก็เป็นผู้นำที่ดีทั้งในจอแล้วก็นอกจอเลยครับ
ใช่
ผู้นำด้านไหนคะ
โอ้ทุกอย่างฮะอาหารการกินชีวิตความเป็นอยู่ไปซื้อยาที่ไหนออกไปวิ่งจ็อกกิ้ง
ใช่ ครับ
ต้องวิ่ง route ไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาดูแลเราดีตลอดเลยครับใช่ในจอในเจอก็ช่วยกันคิดมุกคิดอะไรตลอดทางครับ
ครับ
ค่ะแต่ว่าก็เป็นหนังแบบเหมาะกับช่วง festive ช่วงวันหยุดแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะอ่ะฝากเชิญชวนหน่อยก็ได้ค่ะ
ได้ก็มันเป็นช่วงปีใหม่พอดีเนาะหยุด
ครับ
ค่ะ
ยาวอะไรเงี้ยผมว่าคนคง plan ที่จะออกไปเที่ยวอะไรกันเงี้ยครับก็คือดูเรื่องนี้ก็อาจจะกระตุ้นความแบบอยากผจญภัยเพิ่มขึ้นแล้วก็บวกกับดูที่ไหนก็ได้นะจริงๆคือไปเที่ยวอยู่ก็ตอนคืนกลับมาดูก็ได้อะไรเงี้ยครับผม
อ่า ใช่ ได้เป็นครอบครัวดูด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยได้หมด
อ่ะพี่ซันพูดฝากนิดนึงก็ได้ค่ะหลายคนคิดถึงพี่ซันไง
ลาครับใครอะฮะ
แฟน
เขาเดี๋ยวก็นี่แหละครับ The Adventure ใช่ไหมครับผจญภัยล่าขุมทรัพย์หมื่นลี้นะครับผม28นี้ก็จะสตรีมมิ่งแล้วนะครับทั่วโลกเลยเขาบอกหลายประเทศเลยนะครับก็ดูที่ไหนก็ได้ ว่างๆก็ไปต่างประเทศไปนั่งดูก็ได้
<laughs>
ใช่
แต่ซับไทยหมดนะ
<laughs> ซับของแต่ละประเทศเขา
อ๋อ
ครับผมนั่นแหละครับฝากด้วยนะครับ
ภาคสองมีไหมคะแสนลี
แสนลี้
ไอ้คิดอยู่
ไม่แน่นะไม่แน่นะ
อาจจะเป็นไมล์
เดี๋ยววันนี้เข้าไปดูก่อนว่า
อาจจะเป็นไมล์
ดูก่อน
อาจจะมี
แค่แต่เราลุ้น
อืม
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณคร
ขัอบคุณค่ะ
บขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณบ๊ายบาย
เอาเสร็จแล้วเหรอ
แบบดาราเกาหลีไงเขาต้อง
<laughs>
นี่ทำให้ทุกหนึ่งดาราเกาหลีเลยนะที่ดาราเวียดนาม
ใช่ไหมคะ
แต่นี้รถติดมากค่ะ
ใช่
อันนั้นหมอลำนะ
เอาไป
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
อ่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่ซันอยู่ก่อนนะคะ